สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการตกแต่งหน้าร้านใน website แล้วก็ salepage ของ ConverrPage ครับ วิธีที่เราจะตกแต่ง website แล้วก็ salepage ให้เรามากดที่แก้ไขตรงนี้ครับ ขั้นตอนแรกให้เราเนี่ยมากดตรงเข้าสู่ website ตรงนี้ครับ ถ้าเราอยากจะตกแต่งนะครับ ให้เราเนี่ยมากดตรงปุ่มนี้นะครับ แก้ไขหน้าเว็บ มาดูอีกเครื่องมือนะครับ ที่เรามีในการตกแต่งหน้า website ก็จะเป็นอันนี้นะครับ เป็นเครื่องหมายคำถามนะครับ จะเป็น FAQ นะครับ คือเราเนี่ยจะมีช่องให้เราเนี่ยสามารถใส่คำถามที่ลูกค้าเนี่ยชอบถามมาได้นะครับ แล้วเราก็ใส่คำตอบไป เพื่อเป็นการตอบคำถามลูกค้านะครับ ที่เขาเนี่ยอาจจะมีลูกค้าเนี่ยไม่จำเป็นต้องติดต่อเรามาเลยนะครับ ถ้าเรากดมาที่ตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าตรงนี้ก็จะมีเป็น text editor นะครับ เราสามารถใส่รายละเอียดได้นะครับ อาจจะเป็นแบบคำถามที่พบบ่อยก็ได้นะครับ เราสามารถทำให้เป็นตัวหนาได้แล้วจัดอยู่ในกึ่งกลางได้ครับ เพิ่มขนาดไปแบบนี้นะ แล้วเราเนี่ยก็มาใส่เป็นคำถามแล้วก็คำตอบตรงนี้ได้ครับ ถ้าเรากดไปนะครับ ก็จะมีช่องขึ้นมาเป็นคำถามที่1นะครับ แล้วก็คำตอบที่ 1 ยกตัวอย่างนะครับคำถามที่ 1 แล้วกัน ตอบที่ 1 ให้เพิ่มได้ 5 คำถามคำตอบนะครับโอเคเสร็จแล้วเนี่ยให้เรากดยืนยันตรงนี้ครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีเป็นแบบเนี่ยกดแล้วก็เปิดนะครับ แล้วก็ถ้าเราเนี่ยกดอันอื่นนะครับ มันก็จะเปิดเรื่อยๆนะ เปิดค้างไว้นะครับ หรือว่ากดปิดแบบนี้ได้นะครับ ก็จะเป็นเครื่องมือเนี่ยให้เรามาใส่คำถามที่ลูกค้าถามบ่อยตรงนี้ได้นะครับ พร้อมกับคำตอบที่ลูกค้าเนี่ยอาจจะอยากรู้ครับ เดี๋ยวผมเลื่อนมันมาข้างล่างหน่อยละกันเนาะ จะได้สวยๆ ส่วนใหญ่จะอยู่ข้างล่างนะครับ เราอาจจะเอาไว้แบบใต้แบบฟอร์มก็ได้นะ อาจจะเป็นแบบวิธีการโอนเงิน หรือว่าวิธีการส่งของอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เผื่อลูกค้าเนี่ยมาถึงขั้นตอนนี้แล้วอาจจะมีคำถามเนี่ย ก็จะมีตรงนี้ครับ ให้ลูกค้าเนี่ยสามารถมากดดูได้นะครับ ต่อมานะครับมาดูอีกเครื่องมือที่เรามีนะครับสำหรับการตกแต่ง website ก็จะเป็นอันนี้ครับ นี่กดไปจะเป็นระยะห่างนะครับ ตรงนี้เนี่ยสังเกตว่าที่เราเนี่ยเพิ่มเนื้อหาไปนะครับ บางอันเนี่ยมันชิดกันเกินไป อย่างอันเนี้ยยังโอเค แต่ว่าอย่างข้างล่างนี้นะครับ อย่างคำถามที่พบบ่อยกับปุ่มคำสั่งซื้อเนี่ยมันอยู่ติดกันเยอะเลยนะครับ เราสามารถใช้เครื่องมือระยะห่างอันเนี้ยมาทำให้แบบมีช่องว่างได้นะครับ ตรงนี้คือใส่เป็นพิกเซลนะครับ ถ้าใครเนี่ยไม่รู้ก็แนะนำให้แบบค่อยๆใส่ไปนะครับ อาจจะเริ่มด้วย 10 20 30 ก็ได้นะครับ ผมทดสอบเป็น 30 ก่อนละกัน แล้วกดยืนยัน ระยะห่างเนี่ยก็จะมาเพิ่มขึ้นข้างบนตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเราไปที่หน้า website เนี่ยเราก็จะไม่เห็นมันถูกต้องปะอาจจะเห็นเป็นช่องว่าง ถ้าเรามากดตรงแก้ไขหน้าเว็บเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันเป็นเนื้อหาอะไรอยู่ข้างบนนะครับ ก็จะเป็นระยะห่างอยู่บนสุด แล้วก็เป็นเนื้อหาอะไรนะครับ คือระยะห่าง 30 พิกเซลตรงนี้นะแล้วถ้าเราเนี่ยอยากจะเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ อย่างที่บอกเนาะ คือเราเนี่ยสามารถ drag and drop ได้เลย คือลากมาวางได้เลยนะครับ ผมก็จะลากมันมาวางระหว่างฟอร์มกับคำถามคำตอบนะครับ หรือว่า FAQ เนาะ แล้วก็ปล่อยมันไปนะครับ มันก็จะมาอยู่ที่ระหว่าง 2 ส่วนตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นฟอร์มสั่งซื้อกับคำถามคำตอบ จะเห็นได้ว่าตรงนี้มันใหญ่ขึ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถกำหนดระยะห่างได้เลยตามต้องการนะครับ ก็คือมาดูก่อนได้นะครับว่ามันเป็นไง แล้วถ้ามันยังใหญ่ไม่พอหรือว่าใหญ่ไปเนี่ย เราก็มาลดหรือว่ามาเพิ่มได้นะครับ ซึ่งถ้าเพิ่มเนี่ยยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเป็น 100 มันก็จะคือน่าจะใหญ่ <laughs> น่าจะใหญ่ไปนะเห็นปะแล้วแต่ที่แต่ละคนชอบเลยครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูเครื่องมือต่อไปนะครับที่เราเนี่ยสามารถเพิ่มได้ใน website หรือว่า salepage ของ ConverrPage นะครับจะเป็นอันนี้นะครับเป็นรูปภาพบวกก็คือจะเป็น Banner นะครับก็คือเหมือนเป็นหัวเว็บนะครับที่ให้เราเนี่ยอัปโหลดรูปแล้วก็ข้อความไปได้นะครับซึ่งตรงนี้จะทำให้เราเนี่ยมีหัวเว็บโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปจ้างคนอื่นทำรูปกราฟิกมาเลยนะครับอย่างที่เห็นนะครับถ้าเรากดเลือกตรงเนื้อหา Banner มานะครับก็จะมีเป็นตรงนี้ให้เราเนี่ยอัปโหลดรูปไปได้คือการกดตรงนี้นะครับอัปโหลดรูปภาพแล้วก็อัปโหลดมันขึ้นมาก็จะเห็นเป็นขนาดตรงนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยให้เรามาใส่ข้อความนะครับคือเราสามารถใส่ข้อความได้3บรรทัดนะครับสามารถเปลี่ยนตัวหนังสือเปลี่ยนสีของข้อความได้นะครับอันแรกเนี่ยข้อความบรรทัด1นะครับจะอยู่บนสุดนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับตรงนี้เราก็ใส่เป็นขนาดตัวหนังสือได้นะครับก็จะเหมือนการใช้ Word ทั่วไปนะครับยกตัวอย่างเป็น50ละกันนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีข้อความเราก็มาเลือกได้นะครับว่าเราอยากจะใส่เป็นสีอะไรนะครับสมมติผมเลือกเป็นสีดำแบบนี้ครับ ก็จะเห็นว่ามีตัวหนังสือขึ้นมาตรงนี้นะครับเป็นสีดำ ต่อมาใส่เป็นข้อความบรรทัด2นะครับตรงนี้ก็เหมือนกันแล้วก็ใส่เป็นสีเหมือนกันครับสีดำนี่ครับก็จะมีเป็นบรรทัด2ขึ้นมาแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะเป็นสีขาวนะครับตรงนี้แนะนำให้เป็นสีขาวดีกว่าแล้วก็ตรงนี้ ก็คือเป็นแถวที่3นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับถ้าใครเนี่ยขายเกี่ยวกับอะไรก็ใส่เป็นข้อความตามนั้นได้นะครับอันนี้คือตัวอย่างเฉยๆข้างล่างนะครับก็จะมีเป็น opacity อันนี้ก็คือเป็นความสว่างหรือว่าความมืดของพื้นหลังกับข้อความนะครับอย่างตัวอย่างที่ผมทำนะครับสีของรูปพื้นหลังกับข้อความเนี่ยมันอาจจะแบบกลืนกันเกินไปนะครับดูไม่ชัดเราสามารถมากำหนด opacity ได้นะครับก็คือสมมติว่าเราใส่เป็น100อย่างนี้นะครับมันแสดงว่าคือมันทึบเลยนะครับ 100% เนี่ยคือทึบแล้วก็มันเป็น 100% จากสีดำตรงนี้เริ่มต้นนะครับแต่เราเนี่ยสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับทีหลัง สมมุติว่าถ้าเราเนี่ยอยากจะให้มันแบบโปร่งแสงนะครับเพื่อที่จะเห็นพื้นหลังเนี่ยเราก็มาลดตรงเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับอาจจะเป็น60ก็ได้นะครับนี่มันก็จะแบบเหมือนโปร่งขึ้นมาหน่อยนะครับหรือว่าถ้าอยากจะให้มันโปร่งไปอีกนะครับก็อาจจะเป็น40อะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าเป็น70ก็ได้ถ้าเราจะให้มันทึบขึ้นมาหน่อยนะครับหรือว่าเปลี่ยนสีก็ได้อย่างที่บอกนะครับอาจจะเป็นสีชมพูอะไรแบบนี้ก็ได้อันนี้เสร็จแล้วเราก็มากดยืนยันได้ครับตรงนี้นี่ก็จะเห็นว่าเป็น Banner ขึ้นมานะครับ Banner ตัวนี้มันจะเต็มพื้นที่นะครับจะเห็นว่าเนื้อหาอื่นเนี่ยมันจะไม่เต็มนะครับจะมี Banner เนี่ยเต็มสำหรับคนที่เข้ามาผ่านคอมเนี่ยก็จะดูสวยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นการเปิดด้วยมือถือหรือว่าเปิดด้วยแท็บเล็ตเนี่ยมันก็จะเป็นขนาดเท่าๆกับอันอื่นนะครับอาจจะกว้างกว่าตรงนี้นะครับมันเป็นเหมือนหัว website นะครับคือมันจำเป็นต้องเด่นเนาะซึ่งถ้าเกิดอย่างตัวอย่างที่เราดูเนี่ยคือมันค่อนข้างเล็กใช่ไหมครับเราก็เข้ามาเปลี่ยนเป็นขนาดได้นะครับตรงเนี้ย ผมอาจจะใส่เป็น 100 แล้วกันนะแล้วก็ตรงนี้อาจจะแบบเล็กลงมาหน่อย 70 อะไรเงี้ย นะครับ2อัน 70หรือว่าอันนี้อาจจะยังแบบดูไม่ค่อยสวยก็แบบลดขนาดได้อะไรประมาณนี้นะครับคืออันนี้แล้วแต่เราเลยนะครับแล้วเราก็เปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับตรงนี้ก็ปรับสีได้เหมือนกันนะครับแบบนี้ เนาะแล้วเราก็มากดยืนยันตรงนี้ครับตรงขนาดเนี่ยถ้าเกิดเรามาดูผ่านมือถือหรือว่าผ่านแท็บเล็ตเนี่ยมันก็จะไม่ได้ใหญ่คงขนาดแบบนี้นะครับคือมันจะปรับลงมาให้เนี่ยให้คนที่เข้ามาผ่านแท็บเล็ตหรือว่ามือถือเนี่ยเห็นการแสดงผลตรงนี้ได้อย่างสวยงามนะครับต่อมานะครับมาดูเนื้อหาต่อไปที่เราเนี่ยเพิ่มได้สำหรับการตกแต่งหน้า website แล้วก็ salepage ตรงนี้ก็จะเป็น slideshow แบบ carousel นะครับก็คือมันจะเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวิธีการใช้งานตรงนี้นะครับคือตรง slideshow นะครับก็คือให้เรามากดเลือกรูปภาพตำแหน่งเนี่ยมันจะเลือกตามชื่อไฟล์นะครับซึ่งถ้าเราอยากจะเรียงนะครับเราอาจจะมากำหนดแบบนี้ได้นะครับสมมติอันนี้เราอยากจะกำหนดเป็นรูปแรกนะครับเราก็พิมพ์1ไปนะครับ rename เนาะ แล้วก็อันนี้2นะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็น3แล้วเวลาที่เราเลือกเนี่ยก็คือกดครอบมาหมดเลยแบบนี้นะครับได้หรือว่าเลือกทีละอันก็ได้สำหรับมือถือนะครับแล้วเราก็กด Open ตรงนี้รูปมันก็จะมาโชว์ตรงนี้นะครับมันจะเลื่อนให้เองอัตโนมัตินะครับเวลาที่เรากดยืนยันไปแล้วนะครับจะเป็นรูปสไลด์ที่เราเพิ่มเข้าไปนะครับ แล้วมันก็จะเปลี่ยนให้เองนะครับตรงนี้ นี่แบบนี้ครับก็คือแบบให้โชว์เป็นแบบรูปรีวิวสินค้าอะไรก็ได้นะครับอันนี้คือแล้วแต่เลยเดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับตรงนี้ก็จะเป็น Countdown ที่แบบกระตุ้นให้ลูกค้าเนี่ยทำ action ที่เราต้องการนะครับอาจจะเป็นการสั่งซื้อหรือว่าการสมัครนะครับแต่ว่าการทำตรงนี้ผมมีข้อแนะนำก็คือเราควรจะทำแบบจริงใจนะครับไม่ใช่ว่าใส่ไปทุกเพจนะครับทั้งที่เราเนี่ยไม่ได้จัดโปรจริงๆเราก็ใส่อย่างเงี้ยคือลูกค้าเวลาที่เขาเข้ามาที่หน้า website หรือว่าหาข้อมูลเนี่ยเขาไม่ได้แบบเข้ามาแล้วก็ซื้อเลยหรือว่าทำตามที่เราต้องการเลยครับส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเข้ามาหลายๆครั้งนะครับซึ่งถ้าเขาเห็นว่ามันเป็น Countdown เนี่ยทุกครั้งเลยนะครับมันคือเขาก็รู้ว่าแบบมันไม่ใช่ Countdown จริงแล้วเขาก็จะไม่เชื่อนะครับวิธีที่จะได้ผลที่สุดเนี่ยสำหรับ Countdown แนะนำให้เป็นเรื่องจริงนะครับเราต้องโปรโมทตรงนี้ทั้งใน website salepage แล้วก็ในเพจเราด้วยนะเราก็ต้องบอกว่าเป็นโปรโมชั่นเฉพาะช่วงเวลาเท่านั้นนะครับหรือว่าอาจจะเป็นที่หน้า thank you page ก็ได้นะครับหลังจากที่ลูกค้าสั่งซื้อแล้วเนี่ยเราก็อาจจะใช้เป็น Countdown บอกว่าให้ลูกค้าเนี่ยเก็บคูปองนี้ก่อนหมดอายุนะครับเพราะว่าในหน้า thank you เนี่ยลูกค้าจะเห็นได้เพียงครั้งเดียวนะครับซึ่งถ้าเขาไม่ไปเก็บคูปองแล้วเขาไม่ไปกดสั่งซื้ออีกทีเนี่ยก็แปลว่าเขาเนี่ยก็จะพลาดโอกาสตรงนั้นไปนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นแนวทางที่ใช้ตรง Countdown เนี่ยได้ผลดีที่สุดข้างบนก็เป็น text editor เหมือนเดิมให้เราเนี่ยใส่ข้อความไปได้นะครับตรงนี้อาจจะใส่เป็นข้อความว่าแบบโปรโมชั่นพิเศษจำกัดเฉพาะวันนี้เท่านั้นอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับนี่ครับแบบนี้ได้นะครับแล้วเราก็แบบใส่เป็นระยะเวลาได้นะครับว่าเราเนี่ยอยากจะตั้ง Countdown Timer เนี่ยตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนนะครับมันก็จะวิ่งตามนั้นแล้วกดยืนยันตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นนาฬิกาวิ่งมาแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นนาฬิกา Countdown นะครับ พร้อมกับข้อความที่เราใส่ไปตรงนี้ครับ นี่ก็คือวิธีตกแต่งหน้า website salepage ของ ConverrPage ครับ เนื่องจากมีรายละเอียดเยอะผมเลยอยากจะแบ่งเป็นหลาย ๆ คลิป แล้วถ้ามีคำถามเนี่ยก็สามารถติดต่อเรามาได้นะครับ ถ้าใครไม่อยากพลาดก็กดติดตามเราไว้ได้ครับ